ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องดาวถุงดำ คำว่าดาวถุงดำหรือว่าโลกถุงดำก็ตามใจชอบ แต่ก็วันก่อนก็ลืมอธิบายไป ว่าเมื่อมาถึงโลกนี้แล้วพระอธิบายบอกว่าโลกนี้เขาเรียกว่าชีนะโลก คือโลกที่มีความชนะ โลกต่างๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า โลกต่างๆที่เป็นโลกที่มีความเล็กกว่า ก็ไหลเข้าท้องเจ้านี่เป็นแถวๆ และเจ้าโลกทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะทำร้ายเจ้าโลกใหญ่นี้ได้ มันลอยวนไปเวียนมาเป็นอาหารอยู่พักหนึ่ง ใช้เวลาไม่นานนัก7 ปี 8 ปีมันก็ไหลออกมา พระท่านอธิบายบอกว่าตามที่ฝรั่ง เขามีความรู้สึกว่าโลกนี้มันกินโลกกินดาว และแสงสีที่ไหลเข้ามาก็หายไปหมดท่านบอกความจริงมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้กินวิ่งเข้ามาในท้องมันเอง แล้วฝรั่งก็ไม่มีเวลาดูว่าไอ้โลกที่มันไหลเข้าไปมันไหลออกมาเมื่อไหร่ ก็ใช้เวลาแรมปีอย่างเร็วที่สุด มันก็ต้องใช้เวลาถึง3 ปีอย่างเร็ว แต่อย่างช้าที่สุดมันอาจจะถึงเวลาใช้เวลาถึง100 ปีก็ได้ ถ้ามันไปติดอยู่วงใน ก็รวมความว่าโลกนี้ไม่ใช่ดุร้าย หรือว่าเจ้าถุงนี้ไม่ดุร้ายตามความเข้าใจของฝรั่งนักวิทยาศาสตร์ เป็นโลกที่ใจดีมาก ความจริงต้องคิดว่าใจดีเพราะว่าถ้าโลกไหนวนไปเวียนมาในอากาศ ชักจะเมื่อยเข้าก็มาพักในท้องเจ้านี่ แสงดาวต่างๆแสงสีต่างๆก็เช่นเดียวกัน ทีนี้ก็มาคุยกัน ถึงว่าวัตถุที่มีอยู่ในท้องของโลกนี้ เอางี้ดีกว่าผิวของโลกนี้ที่เป็นท้องตั้งแต่ปากเข้าไปถึงท้อง มันมีความแข็งที่หนามาก พระท่านบอกว่ามันมีความแข็งและหนาเป็นสิบสิบเกือบจะถึง100 โยชน์ แข็งจัดแล้วก็หนาจัดแกร่งจัด เพราะตกคันการเผาผลาญจากแสงอาทิตย์ ถ้าพิสูจน์กันจริงๆมองเห็นดวงพระอาทิตย์ภายนอกข้างบนไม่มี มีแต่แสงสว่าง แต่ว่า แสงอาทิตย์ขึ้นไปจากข้างล่างกระทบท้องเจ้านี้ก่อน แล้วจึงในหลังไหลเข้าไปคลุมหลังโลกนี้ ฟังแล้วก็คิดตามไป แต่ความจริงอย่าลืมว่าหนังสือเรื่องนี้เป็นหนังสือนิทาน ที่ว่าจริงๆนี่ขอยืนยันว่าเป็นนิทานจริงๆเรื่องทั้งหมดจริงตามเรื่องของนิทาน ถ้าหากว่าท่านผู้ใดมีความคล่องตัว ในหลักสูตรที่สองและที่สามของหมวดกรรมฐาน จะลองใช้การพิสูจน์ดูก็ได้ นี้ก็ดีเหมือนกัน ดีถ้าว่าต้องการความจริงหรือไม่จริง แต่ที่พูดให้ฟังเนี่ยไม่พูดอะไรใครเชื่อ ต้องการมาคุยกันแบบประเภทที่เรียกว่าเอาเรื่องมาเล่าสู่กันฟังแทนที่คุยธรรมะธรรมโมเฉยๆถ้าคุยธรรมะธรรมโมเฉยๆอย่างนี้มันก็ง่วง แล้วก็ไม่ง่วงก็รำคาญ ถ้าคุยเรื่องราวต่างๆอย่างนี้มันก็เพลินดีเพลินบ้างรำคาญบ้างตามใจชอบ ก็รวมความว่ามาคุยกันต่อไปตอนนี้พระได้เชิญชวนชม บอกเราไปชมดวงดาวต่างๆข้างในดีไหม ความจริงเวลานี้อยู่ช่วงของช่องปาก มองดูรอบๆเจอดวงดาวต่างๆคือโลกต่างๆขอใช้ศัพท์ว่าโลกหรือดวงดาวตามเขาก็ได้ตามใจชอบ เจอโลกต่างๆและดวงดาวต่างๆที่มันลอยอยู่ข้างในมันลอยอยู่ห่างกัน ไม่มีการกระทบกัน ทีนี้นอกจากดวงดาว หรือโลก มันก็มีสิ่งหนึ่งเล็กๆมองดูดูแล้วมันเป็นเครื่องบิน มันเป็นเครื่องบินของคนกลุ่มหนึ่งบินไปมากคนบ้างน้อยคนบ้างไม่จะไปส่วนใหญ่ไปมากๆแล้วตัวเครื่องบินจริงด้านข้างเป็นกระจกทั้งหมดเห็นคนชัด เจ้าเครื่องบินประเภทนี้มักจะมีกล้องส่อง สังเกตแล้วเป็นกล้องถ่ายรูปอาจจะเป็นกล้องโทรทัศน์ก็ได้ อะไรก็ตามใจไม่ได้ถามเขาเขาอยู่ใน ประทุนไม่มีโอกาสพูดกันได้ เขาก็ส่องดูด้วยความพอใจก็ วิ่งไปใกล้ดวงดาวดวงนั้นบ้างใกล้ดวงดาวดวงนี้บ้าง แต่รู้สึกว่าไปไม่ใกล้นักไม่ไกลนักกลับ ถ้าจะถามว่าการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงประเดี๋ยวก็คุยกันได้ที่โน่นนะ ไปบนผิวโลกซะก่อนค่อยคุยกัน ตอนนี้ก็มาคุยกันในการเข้าชมดวงดาว ดาวบางดวงก็มีสภาพขรุขระ มีสภาพแกร่ง มีผิวขรุขระคล้ายหิน แล้วก็มีรังสีมีอะไรออกมาแบบมันมีออกมาร้อนๆ นิดๆหน่อยๆเป็นของที่ไม่น่าดู แต่บางดวงก็ต้องคิด บางดวงเป็นแสงสว่างในตัวเจ้าดาวที่มีแสงสว่างนี่สิ มันก็ช่วยบันดาลให้ช่องท้องของเจ้าโลกดำนี่หรือเจ้าถุงดำมันเกิดแสงสว่างขึ้น ไอ้แสงสว่างจากดวงดาวก็มันมีอยู่หลายจุด ที่โน่นบ้างที่นี่บ้างมันมีแสงสว่างในตัวของมันเอง เป็นเหตุให้เจ้าท้องเขาเจ้าโลกดำในสว่างพอบางที่ก็สว่างมากบางที่ก็สลัวสลัว ตามแสงที่ส่องมา แต่ในขณะที่แสงของเจ้าดวงดาวมันส่องสาดขึ้นไปติดไอ้ผิวของโลก ของโลกดำโลกถุงดำแล้วดาวถุงดำ ไอ้ดาวถุงดำตรงนี้ในท้องมันบางจุด ก็เป็นแสงแผ่วๆไปสอนแสงทำให้เป็นแสงสะท้อนกลับมาเพื่อแสงสว่าง แต่ก็แปลกว่าดาวที่อยู่ไกลๆเห็นแสงสว่างจ้ามันก็ดวงโคมไฟฟ้า แต่เข้าไปใกล้ดวงดาวดวงนั้นจริงๆมันก็เป็น หินเป็นดินธรรมดาธรรมดา ก็ไม่เห็นมันสว่าง แต่ถอยมาไกลพอสมควรเห็นแสงสว่างของมันอันนี้แปลก มันไม่ใช่ดวงอาทิตย์ ไอ้แสงสว่างจริงๆน่าจะอยู่ข้างนอกของดวงดาวเพราะขันอาศัยการเสียดสีจากอากาศ ให้เป็นแสงสว่างหรือไงก็ไม่ทราบอันนี้ไม่เถียงวิทยาศาสตร์ ให้นักวิทยาศาสตร์เขาวินิจฉัยพิสูจน์เอง แต่นี้ดวงดาวบางดวงก็มีทรัพย์สินมาก เมื่อลอยเข้าไปแล้วก็พระท่านบอกลงดวงดาวดวงนี้ เราเดินเที่ยวกัน ก็เป็นว่าดวงดาวทุกดวงที่เข้าไปในนั้นไม่มีสิ่งที่มีชีวิต พระท่านก็บอกว่าถ้าจะมีสิ่งที่มีชีวิตติดเข้ามา สิ่งที่มีชีวิตมันก็ไม่ตาย ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าอากาศมันพอจะสู้กันได้ความเป็นอยู่พอสู้กันได้ แต่ถ้าที่ลงไปเป็นดวงดาวแกร่ง เดินไปสัมผัสกับหินบ้างสัมผัสกับดินบ้างที่เป็นดินธรรมดาก็มีเยอะ สัมผัสกับหินบ้างสัมผัสกับทรายบ้าง เมื่อถึงจุดหนึ่งถ้าบอกเอามือล้วงลงไปที่ พอล้วงลงไปใต้ทรายงัดขึ้นมามันเป็นแก้วติดมือมา ถ้าบอกว่าที่ใสๆนั่นคือเพชร แล้วก็ถ้าบางอย่างก็ต้องทุบ บางจุดก็ไม่ต้องทุบ บางจุดต้องทุบแล้วมันก็เห็นเป็นเพชรแต่ว่า ต้องเป็นเพชรประเภทที่เขาจะต้องสกัดและเจรไน แต่บางจุดมันก็เป็นเพชรใสแท้ๆเป็นเม็ดใหญ่ๆแพรวๆเป็นระยับ ก็ถามได้บอกว่าอันนี้เป็นสมบัติของคน เป็นสมบัติส่วนตัวของคนก็ฝังไม่หรือยังไงท่านบอกว่าไม่ใช่ ไอ้หินที่คนเห็นเมื่อกี้นี่แหละ ความจริงมันไม่ใช่หินเพชร ทั้งก้อนมันเป็นหินประกอบด้วยรังสีใช้งานได้ ใช้งานทั้งในด้านสันติและการรบการรบราฆ่าฟัน แล้วร่างกายของเรานี่ที่เรามากันนี่มันเป็นร่างกายประเภทที่ว่ารังสีทำอันตรายไม่ได้ ในขณะที่มันมีเปลือกหุ้มห่ออยู่ท่านก็ชี้ให้ดู ว่าก้อนนี้มันมีสีเคลือบอยู่ข้างนอกสีมัวมาก ไอ้ตัวเคลือบเนี่ยในหุ้มรังสีอยู่ ถ้าจะใช้งานให้เป็นประโยชน์เป็นพลังงาน ต้องทำลายตัวเคลือบนี้หมดไป แล้วก็จัดสิ่งหนึ่งใหม่เข้ามาเคลือบแทน รังสีจะไม่กระจายออกและจะออกไปตามที่เราต้องการจะใช้ ก็ถามแล้วบอกว่าในเมื่อมันมีรังสีแบบนั้น แล้วที่ท่านบอกว่าเพราะอาศัยไอ้หินประเภทนั้น แล้วก็ที่มาเจรไนเป็นเพชรมันใสๆทุกคน ทำไมที่จะเกี่ยวข้องกับเพชรชุดนี้ ท่านบอกอันนี้มันไม่ยาก ในเมืองไทยที่เธออยู่ก็เคยมีอยู่แล้วอย่างที่ภูเก็ต หินประเภทนี้ใช้อาศัยแรงงานได้ดี แต่ในเมื่อสภาพมันตายแล้วมันจะกลายเป็นเพชร หลังจากที่เธอเขียนหนังสือพระเมตตาเสร็จ ไม่เกิน2 เดือน ที่ตรงนั้นเขามีคนได้เพชรคือคนหน้าตะแกรงของแร่ดีบุก เขาเรียกกันว่าเพชรซีกจะมีน้ำสวยมากเขานำมาขายที่ร้านค้า ที่นั่นมีได้ชั้นใดในเพชรจะพวกนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าแร่ประเภทนี้มันกลายสภาพหมดฤทธิ์ตาย มันก็จะกลายเป็นเพชรตามที่เธอหยิบขึ้นมาเมื่อกี้นี้ พอฟังท่านอธิบายแล้วก็ดูเพชรพวกนั้นมาสวยจริงๆถ้าเรามาแล้วก็มีอย่างเดียวคือทำให้มันเป็นหัวขึ้นมา จะทำหัวประเภทไหนประเภทไหนได้มันแพรวแพรแพรวปลาประยับยกขึ้นส่องให้มันติดอกติดใจ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย เมื่อพบไว้งามเมื่อฝันดิน เพราะอะไร เพราะเวลานี้ตัวอยาก มันก็ยังอยากอยู่ แต่ไม่ใช่อยากได้เพชร มันอยากจะมีความสุขชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องมีอะไรเข้ามาช่วย ไม่ต้องมีข้าวมาช่วยไม่ต้องมีกับข้าวมาช่วยไม่ต้องมีขนมมาช่วยไม่ต้องมีเพชรนิลจินดาทองหยองมาช่วย ถ้ามันจะอยู่เฉยๆอย่างมีความสุขอันนี้ชอบอยากตัวนี้มันอยากเป็นคนละตัว คือที่น่าเสียดายเมื่อสมัยที่ยังหนุ่มๆอยู่มีแรง ถ้าพบอย่างนี้แล้วก็เพชรก็เพชรเถอะ ทองก็ทองเถอะขนกันแน่ แล้วต่อมาท่านอดีตเดินพาเดินต่อไปท่านก็ชี้ดู ว่าจุดทั้งหลายนี้มีทรัพย์สินมีแร่ที่มีคุณค่ามาก ก็กราบเรียนถามว่าอย่างนี้โลกมนุษย์มีไหม ท่านบอกว่ามีหลายจุดมีเหมือนกัน แต่ว่าที่นี่เขามีอายุยืนยาวกว่าเขาแกร่งกว่า ใช้ได้ประโยชน์ดีกว่า ก็ถามได้บอกว่าอีกแร่ประเภทหนึ่งคือแร่ทองคำมีไหมถ้าบอกมี แต่โลกที่เรายืนอยู่นี้มันมีเป็นจุด มีเป็นจุดๆมีเป็นหย่อมๆไปดูโลกที่เป็นทองคำล้วนดีไหม แหมน้ำลายหกไม่ใช่ไหลหกจ๊อกป๊อกไปเลย พอท่านบอกแบบนั้นก็ยอมรับทุกท่านยอมรับ ก็ เราออกจากโลกนั้นไป โลกเล็กๆที่อยู่ในท้องไอ้โลกดำ ออกจากโลกนั้นไปด้านหน้านิดหนึ่งไม่ไกลนักข้ามโลกต่างๆที่ฝางหน้าไปประมาณสัก3โลก และเจ้าโลกนี้มีสภาพบุ๋มลงไปมันมีแสงขึ้น แสงเหลืองๆอร่ามเป็นประกายเพื่อกระทบกับแสงสว่างของดวงดาวที่ไม่ไกลนัก เข้าไปใกล้ๆพอลงไปแล้ว เจ้าทองที่มองเห็นมันเป็นเม็ดทรายไม่ได้เป็นแท่ง หยิบขึ้นมาได้ทันทีเหมือนกองทรายที่เรามีกองทรายอยู่เหมือนกัน ก็ถามได้ว่าไอ้โลกนี้มันเป็นทรายทั้งโลกใช่ไหมท่านบอกว่าไม่ใช่มันเป็นเฉพาะผิว จากผิวนี่ลึกลงไปประมาณ3 กิโลเป็นทรายทองทั้งหมด ถามได้บอกบริเวณ ถ้าบอกบริเวณรัศมีของมันที่อยู่ของมันจริงเฉพาะจุดนี้ประมาณ10 กิโลเมตรระยะยาว ระยะกว้างๆประมาณ3 กิโลครึ่ง แล้วถามว่าที่อื่นที่อื่นก็มีเป็นจุดๆแบบนี้แหละ ก็เดินกันเรื่อยๆไปดูกันรอบๆ เป็นว่าโลกนี้มีทองคำมาก ก็เป็นโลกกิเลส เวลานี้ตำหนิว่าทองคำเป็นกิเลส เวลาที่อยู่ที่ดวงเดียวดาวนี้ก็ตำหนิว่าทองคำเป็นกิเลสทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าแบกหามหยิบออกมาไม่ได้ จะใช้ศัพท์แบบชักผ้าประสกุลอิมังวัฏถังอสังวิกังโอเปนิ เฮ้ยอิมังสุวรรณังอสาวิกังโอเปนิ ก็แปลว่าไงก็ไม่รู้ ว่ามันทรงเดชไป จะถือว่าของนี้มันไม่มีเจ้าของหรือทองไม่มีเจ้าของแล้วถือเอามันก็ไม่แน่ ก็อาจจะมีเจ้าของก็ได้ถ้าไม่มีเจ้าของจริงๆเราก็เอามาไม่ได้ ไอ้มือที่จะหยิบของที่เป็นวัตถุมันก็ไม่ได้เอาไป เป็นที่น่าเสียดายที่ปล่อยให้หมอท่านรักษาแต่แค่ฟัน เราดันลืมมือไปซะนี่ ที่จะไปใหม่ต้องเอามือไป บอกหมอมีหน้าที่รักษาฟันรักษาเสร็จฉันจะเอามือไปด้วย ช่วยหยิบทองคำหยิบเพชรมาให้หมอหมอจะไปทราบ ถ้าหมอไม่เอาก็ไม่เป็นไรก็มาแจกเด็กๆเด็กๆที่เลี้ยงเวลานี้ก็เกือบ300คน เลี้ยงด้วยให้เสื้อผ้าผ้าผ่อนต้องสบายเสร็จเหมือนกับพ่อแม่เลี้ยง ให้อาหารการบริโภคให้วิชาความรู้ถึงม.6 แล้วก็ภาระต่างๆก็มีเยอะวัดก็มีพระก็มีคน การก่อสร้างก็มีฉะนั้นถ้าบังเอิญเอามือไป ได้ทองคำมาได้เพชรมาก็ขายสร้างวัด แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายว่าร่างกายมันก็อายุมากสำหรับคนโลกชมพู มันคงจะแบกมาได้มากฉะนั้นใครที่เป็นหนุ่มเป็นสาว มีกำลังมากๆเพราะร่างกายดีช่วยไปโลกนี้เถอะ ไปขนทองมาแล้วขอแบ่งส่วนแค่ 1% ก็พอตามน้ำหนัก อ้าว กิเลสท่วมหัวตัวเองไม่พออายุชาวบ้านก็มีกิเลสอีก ที่คำว่าคนมันแปลว่ายุ่งไม่ดีแบบนี้ หลังจากนั้นไปท่านก็พาไปชมสถานที่ต่างๆไปถึงก้นของโลกมันไกลจริงๆถ้าใช้กำลังตาหลบมานิดว่าเวลานี้ใช้กำลังตาเท่าตาเนื้อ ไม่มีความหมายเลยมันมืดตื้อเขาว่าไม่มืดตื้อมันหมายว่ามองไปแล้วสุดสายตา มันยังไม่หมดสถานที่สถานที่มันกว้างจริงๆ การเข้าไปอยู่ที่นั่นมันก็เป็นสภาพมันอยู่ในท้องฟ้า มองดูจากปากไปหาก้นมันด้านบนก็เหมือนกับฟ้าเราดีไกลมาก มองไปข้างๆอาจจะเป็นฝ้ามองตัดหน้าไปถึงฝ้าก็มีฝ้าต่อไป ถ้าขึ้นไปเห็นเป็นท้องฟ้าไปเห็นแล้วก็เหมือนกับเราขึ้นเครื่องบิน ว่าเมฆแต่สูงแสนสูงถ้าขึ้นไปแล้วเมฆมันก็ไม่สูงเลยเมฆไปก็มีฟ้า สูงไปต่อไปอีกก็เลยฟ้านั่นไปอีกมันก็มีฟ้าซ้อนฟ้าและฟ้าเหนือฟ้า อันนี้มีสภาพฉันใด แม้ในโลกนี้มันก็เช่นเดียวกัน เมื่อวนไปเวียนมาวนไปเวียนมาอยู่พักหนึ่ง ก็ถามพระแต่ว่าไอ้ยานพาหนะ ที่มีลักษณะกลมๆให้บินล่อนไปล่อนมานี่เขาเรียกจานบินใช่ไหม พระท่านก็บอกว่าจานข้าวแล้วมันเอามาบินไม่ได้ มันต้องร่อน ตอนนี้ลักษณะมันคล้ายกับยานจะมีเป็นยานพาหนะของคน มองไปทางด้านซ้ายมือเห็นเหมือนเรือยนต์วิ่งมา แล้วขณะมันก็เหมือนคล้ายดาบินของเราแต่รูปร่างหน้าตามันใหญ่กว่ามันโตกว่าเยอะเทอะทะ แล้วก็มีปีก ท่านบอกที่เครื่องบินของเขามาทุกคนมามาก เมื่อถามพระจะบอกว่าคนพวกนี้มาจากโลกไหน ท่านบอกไอ้ที่เป็นเรือยนต์เป็นเครื่องบิน มันคนของโลกนี้เองบนผิวโลกโน้นเข้ามากัน แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเขาไม่ได้ใช้น้ำมันเขาใช้แร่ใช้รังสีของแร่ขับเคลื่อน เหมือนกับนิวเคลียร์นะมั้ง แบบนั้น ถ้าใช้เป็นน้ำมันมันก็บรรทุกไม่ไหวต้องใช้น้ำมันกันมาก เมื่อชมกันไปชมกันมาอยู่พักหนึ่ง เห็นว่าทั่ว ไปทั่วแน่ ไปรอบๆทั่วแน่ดูไปดูมาก็นึกสงสารเจ้าดาวพวกนั้น ว่าดาวพวกนี้มันจะกินข้าวที่ไหน แต่นึกในใจว่าดาวมันเป็นวัตถุมันก็กินข้าวไม่ได้ แต่มันก็ถูกกลืนมันลอยเข้ามาไม่ใช่กลืน ไม่ใช่โดด เขาเลยก็บอกมันเป็นกำลังโดดที่โดดตั้งแต่ดวงดาวเข้าไปนะไม่ใช่มันเหมือนกับผักที่ลอยผ่านหน้าถ้ำจระเข้ แต่ก็พอดีน้ำไหลวนเข้าไปมันก็วนเข้าไปตามน้ำเข้าไปในถ้ำจระเข้ชั้นใด ดาวพวกนี้ก็เหมือนกันอากาศที่มันเคลื่อนเข้ามามันก็ดันดาวพวกนี้เข้ามาใกล้ไม่ว่าอากาศไหลไปไหนดาวก็ไหลตามไป มันไม่มีเครื่องขับเครื่องไม่สามารถจะฝืนได้ แต่บางดวงก็ใหญ่บางดวงก็ไม่ใหญ่นัก แต่ดาวแต่ดวงที่เราเรียกว่าโลกก็ไม่เล็กกว่าโลกมนุษย์ที่เราอยู่กัน เปรียบเทียบกันแล้วแต่ละดวงไม่เล็กกว่ามีแต่โตกว่าบ้างมีเสมอกันบ้างเสมอก็น้อยแต่ดวงโตกว่านั้นมีมาก เมื่อชมกันพอสมควร ก็พระท่านชวนบอกว่าขึ้นไปผิวโลกดีไหม ก็กราบเรียนท่านบอกว่าดี ตอนนี้ก็ออกมาจากทางปาก มันก็ไม่ยากก้าวเพียงก้าวเดียวก็มาถึงอย่าลืมนะว่าเรื่องนี้เป็นนิทาน คนฟังทุกคนอย่าลืมสติสัมปชัญญะอย่าลืมว่าเรื่องนี้เป็นนิทาน นิทานเนี่ยคุยกันแบบไหนก็ได้แบบยาขอบเขียนเรื่องอะไรพจนะสิบทิศ ก็บอกเรื่องราวจริงๆท้องเรื่องจริงมีประมาณ 2-3 บรรทัดกี่บรรทัดก็ไม่ทราบไม่กี่บรรทัดหรอกน้อย แต่ยายขอบแต่งไม่รู้กี่พันหน้า ก็เป็นเรื่องนิทานเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันเรื่องจริงๆก็มีไอ้ดวงดาวดวงดำดำเรื่องนิดเดียว มีเจ้าดวงดาวถุงดำเนี่ย ก็ลือกันไปลือกันมาฝรั่งมาส่องกล้องโดดดาวกันไปต่างๆโดดแสงไปต่างๆต่างๆเข้าไป แล้วก็ไม่สามารถจะไหลมันได้มันหายเข้าไปหมด ดูสภาพแล้วมันดุดันน่ากลัวเหลือเกิน แต่ความจริงเจ้าโลกนี้ก็มีสภาพเหมือนกับพระพุทธรูป พระพุทธรูปท่านนั่งเฉยๆแต่ก็ยิ้มตลอดเวลา แต่บางคนไปบนบานศาลกล่าวกันเมื่อบุญบารมีของตัวเองกำลังความดีของพระก็ช่วยได้ ก็ช่วย ถ้าบุญบารมีของตัวมีแต่ความชั่วพระก็ช่วยไม่ได้คนชั่ว นี่บนให้ถูกหวย หวยไม่ถูกบางคนถูกหวยไปแก้บนพระ พระพุทธนะแต่พระสงฆ์ก็ไม่แก้ พระบอกหวยนี่ไม่ได้รวยทุกองค์จน พวกถูกหวยนี่ไม่เคยแบ่งให้ถ้าไม่ถูกด่า ไม่ถูกมาอะไรด่าเมื่อนั้นถ้าถูกมาอะไรเงียบ มีขันติอดทนมาก ไม่เบิกขาวางเฉยไม่แบ่งไม่ปันให้ นี่พระที่ให้หวยทุกพระน่ะซวย ก็แบบเดียวก็จะโลกดำนี่มันเข้าไปแล้ว ให้เขามีความสุขพักก็ให้มีความไหลอยู่ในเฉพาะขอบเขตไม่ต้องไหลไปกว้างนัก แต่ว่าจะดวงดาวต่างๆมันจะขอบใจบ้างเปล่าก็ไม่ทราบแต่ความจริงมันเฉย แต่มันดวงดาวก็คงไม่บ่นที่เข้าไปแล้วออกมา หรือเข้าไปยังไม่ออกมันก็ไม่บ่นไอ้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมันบ่น มันหาว่าไอ้ดวงดาวนี่ดุร้ายดุไม่ว่าอะไรดุแล้วเข้าเก็บหมด แต่ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างไหลออกมาตามสภาพเดิม คอยนั่งคอยไอ้ดวงที่มันออกไวที่สุดเข้าไปปากไม่ลึกนักกระทบนั่นกระทบนี่เข้ากลางไม่ได้เขาลึกไม่ได้ อย่างเร็วก็3 ปีออก ไอ้ดวงที่เข้าไปก้นจริงๆ100 ปียังไม่ออก รอมันออกมั่งจ้องมันแบบนั้นจะเลิกจะเห็นว่าดาวมันไหลออกมาได้ ก็รวมความว่าคุยมากเกินไป เขาก็หยับขยายมาทางปากทางออกปากช่องล่องมาข้างนอกลอยไปนิดหนึ่งแป๊บเดียวถึง ขึ้นไปทางด้านใต้ของโลกนี้ ขึ้นไปขึ้นไปเห็นสีดำดำดำเข้มเข้ม แล้วก็แข็ง ต่อไปไม่ช้าก็พบแผ่นดิน ดินก็มีสภาพแข็งเครียด ยังไม่มีต้นหญ้า ต่อไปไม่ช้าไม่นานนักประเดี๋ยวก็เจอต้นหญ้าล้อมแหลมล้อมแหลม แสดงว่าความชุ่มชื้นเริ่มมี ต่อไปต่อไปก็เจอป่า ป่าเขียวจะอุ่มไม่เหมือนป่าประเทศไทย ประเทศไทยป่าไม้แห้งแต่ป่าทรายเขียวจะอุ่มเขียวแล้วไม่เขียวไม่ทราบ ถ้าป่าไม่เขียวคนอยู่กลางป่าก็น่าเขียวเพราะมันอด ป่าเขียวอุ่มมีความชุ่มชื่นต้องลอยข้ามป่าระยะไกลมาก ก็ต่อมาก็มองเห็นมหาสมุทร เป็นน้ำเขียวอ่อนๆมันมองแล้วชื่นตาชื่นใจไม่เขียวเข้มเหมือนทะเลของเรา เป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาลมากขึ้นไปในทิศใต้นะ แล้วก็มองไปรอบๆไกลออกไปจากฝั่งมหาสมุทรพอสมควรมันมีเมือง อยู่หลายเมืองตั้งเป็นระยะระยะระยะมันก็ไกลกันนะ ระยะแต่ละเมืองไกลกันไม่น้อยกว่า100 โยชน์ นั่นก็มีเส้นทางถี่ยิบมีถนนถี่ยิบมียานพาหนะพอสมควร แต่เรื่องรถนี่แพ้ประเทศไทย รถยนต์เขามีน้อยนานๆนี้ผ่านมาคัน ทุกๆสาย มองไปในกลางเมืองก็เช่นเดียวกันมองไปแล้วก็เอ๊ะ รถมันไม่มากนานๆจะมีมาคันอย่างเร็วที่สุดก็ประมาณทัก10 นาทีผ่านมาคัน20 นาทีผ่านมาคัน คนเดินก็เกลื่อนกลาดหมายว่าคนก็เดินแต่ไม่เบียดเสียดในกรุงเทพ แม้แต่เป็นเมืองหลวงก็ลอยไปลอยมาตามมันลอยมันเห็นได้ชัด พระจึงบอกว่าอย่าเพิ่งเดิน ลอยไปลอยมาก่อนดูมันซะก่อน ดูด้านผิวว่าลอยอยู่ไกลๆไม่เห็นชัดดีมันก็นั่งเครื่องบิน ลอยไปลอยมาลอยมาลอยไปเห็นบ้านเมืองก็มีความสวยสดงามเขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ และมีตึกมีรามสวยสวยมากมีทางก็กว้างขวาง บ้านเมืองก็เต็มไปด้วยความสะอาดชื่นใจ แต่นี่กิเลสมันยังมีในใจความอยากปรากฏ ก็กราบเรียนพระท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอลงใกล้ๆที่ฝั่งมหาสมุทรได้ไหมท่านบอกว่าได้ ท่านถามว่าเธอจะลงตรงไหน ก็กราบเรียนท่านบอกว่าถ้าหากว่าท่านเห็นสมควรตรงไหนก็ลงตรงนั้น ท่านบอกว่าไปตอนโน้นสิ หันหลังนิดหนึ่ง ไปจากนี้ไปประมาณ10 โยชน์ จะเข้าเขตเมืองสามเมืองท่าของสามเมืองติดต่อกัน เป็นเมืองท่าของเมืองใหญ่ ที่ขายของจากเครื่อง ขายของขนของลงเรือทะเล ก็เป็นว่าเมื่อท่านสั่งตอนนั้นก็เห็นชอบโดยเคลื่อนไปตามท่านอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านผู้รับฟังและผู้อ่าน เขาก็อยากกายจะไปเมืองท่าก็พอดีหมดเวลาขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี